เป็นคนนอนกัดฟันควรจะใส่รีเทนเนอร์แบบไหน วันนี้หมอหลินจะพูดให้ฟังนะคะ รีเทนเนอร์สำหรับคนกัดฟันเนี่ย ไม่ควรเป็นแบบลวด ต้องเป็นแบบใสนะคะ แต่แบบใสเนี่ยถ้าเป็นแค่ชั้นเดียวมันก็จะพังง่าย การกัดฟันเนี่ยรู้ไหมคะว่าไม่ได้กัดทั้งกลางวัน อย่างเดียว กัดกลางคืนด้วย หรือบางคนก็กัดทั้งกลางวันและกลางคืนเลยค่ะ รีเทนเนอร์สำหรับวันนี้ที่หมอจะแนะนำเนี่ยเป็นรีเทนเนอร์วัสดุจากเยอรมัน มีข้างในนิ่มและข้างนอกแข็ง ถ้าเป็นรีเทนเนอร์ธรรมดาเนี่ยแบบใสก็จะมีแค่ชั้นเดียวนะคะ เหมาะที่จะใส่กลางวันค่ะ แต่ถ้าเป็นกลางคืนเนี่ยเราต้องใช้แบบสองชั้น ซึ่งมันจะ soft แรงได้ดี เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของรีเทนเนอร์อันล่าง ซึ่งข้างบนเนี่ย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบธรรมดา ส่วนอีกชิ้นหนึ่งจะเป็นแบบสองชั้นนะคะ ถ้าจะสังเกตดูเนี่ยแบบสองชั้นเนี่ยมันก็จะมีความหนาข้างในมากกว่านิดนึง โดยที่ข้างในเนี่ยก็จะนุ่มๆหน่อย ส่วนข้างนอกเนี่ยก็จะเป็นแบบแข็งนะคะ ความหนาของมันเนี่ยเดี๋ยวหมอจะลองมัดวัดให้ดูนะคะ วัดจากด้านบดเคี้ยวจนถึงด้านในอะค่ะ มันก็จะหนาประมาณมิลนิดๆอะค่ะ แล้วเราก็ไปดูแบบธรรมดานะคะ วัดจากด้านบดเคี้ยวถึงด้านใน วัดดูนะคะ เกือบมิลค่ะ ต่างกันไม่เยอะ แต่เนื่องจากมันเป็นสองชั้นเนี่ย มันเหมาะที่จะใส่กลางคืน เพราะว่าใส่กลางวันมันอาจจะดูเทอะทะนิดนึงอะค่ะ กลางคืนก็เราใส่แบบสองชั้น คนนอนกัดฟันตอนกลางวันก็จะใส่แบบใส่แค่ชั้นเดียวจะดีกว่านะคะ สำหรับคนที่มีคำถามก็สามารถเม้นมาถามหมอลินได้เลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันหน่อยนะ